สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูเล็กค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยของหนูเป็นเด็กไทย มาดูกันสิคะว่าวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องคนไทยมีมารยาทดี เด็กๆรู้ไหมการจะเป็นคนที่มีมารยาทดีต้องประพฤติตัวยังไง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามครูเล็กมาเลย สิ่งแรกนะคะที่เราต้องมีเลยคือมีสัมมาคารวะค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ เด็กๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่ ใช่แล้ว การมีสัมมาคารวะนะคะ นั่นก็คือการรู้จักทักทายด้วยการไหว้ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียน ก็ต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วก็ต้องสวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีครับคุณครูใช่ไหมคะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่มาส่ง เด็กๆก็ต้องหันไปบอกกล่าวกับคุณพ่อคุณแม่ว่า หนูไปโรงเรียนแล้วนะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณแม่ แล้วก็เข้าห้องเรียนเดินเข้าโรงเรียนอย่างภาคภูมิใจ แบบนี้ทำได้ไหมคะ แล้วอีกอย่างที่สำคัญเลย เวลาที่มีผู้ใหญ่ให้ขนม ให้ของขวัญ ให้ของเล่น ให้สิ่งต่างๆ เด็กๆต้องรู้จักขอบคุณ และก็เมื่อเด็กๆทำผิด เด็กๆก็ต้องรู้จักขอโทษ แค่นี้เด็กๆก็จะเป็นเด็กที่น่ารัก มีสัมมาคารวะ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชื่นชมนั่นเองนะคะ ต่อไป นอกจากจะมีสัมมาคารวะแล้ว เด็กๆก็ต้องมีความกตัญญู แล้วความกตัญญูคืออะไร เด็กๆเห็นภาพไหมคะ ว่าความกตัญญูคืออะไร ความกตัญญูคือการช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน การที่เด็กๆตั้งใจเรียน การช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้าน รักท่าน หอมท่าน แสดงความรักที่มีต่อกัน เท่านี้ก็คือความกตัญญูที่เด็กๆสามารถทำได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ คือมีความซื่อสัตย์ มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง มีความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น เช่น เมื่อเด็กๆเห็นของหล่น เห็นกระเป๋าสตางค์หล่น ถ้าตรงข้างหน้าเด็กๆรู้ว่า เอ๊ะ เป็นของน้องส้มนี่นาที่ทำหล่นเด็กๆก็หยิบแล้วก็ไปคืนน้องส้ม แต่ถ้าเด็กๆเจอกระเป๋าสตางค์หล่นแต่ว่าหาเจ้าของไม่เจอ เด็กๆก็เอาไป ให้ผู้ใหญ่ช่วยหาหรือให้คุณตำรวจช่วยหานั่นเองนะคะ แค่นี้เด็กๆก็มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและก็ผู้อื่นแล้วค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะที่เด็กๆควรมีนั่นก็คือการมีน้ำใจรู้จักแบ่งปันสิ่งของให้แก่ผู้อื่นนั่นเองค่ะ เมื่อเรามีของเล่นมีขนมเยอะเราก็สามารถแบ่งของเล่นขนมให้กับคนที่เขาไม่มีได้นะคะ การรู้จักแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดี และก็เด็กๆอาจจะช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่าผู้ที่อ่อนแอกว่า ในการทำงาน ในการพาเดินข้ามถนนนะคะซึ่งทั้ง4อย่างที่ครูเล็กพูดมา คือเป็น มารยาทที่ดีที่คนไทยควรมีนั่นเองนะคะ เด็กๆโตขึ้นเด็กๆก็ต้องเป็นบุคคลที่มีความประพฤติและก็มารยาทที่ดี เป็นบุคคลที่น่ารักและก็จะได้อยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไป เป็นการบ้านของวันนี้ ให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอมารยาทที่ดีของตนเองอะไรก็ได้นะคะมาคนละ1อย่างเท่านั้น แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปความน่ารักของตัวเองมาให้คุณครูเล็กชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆบ๊ายบาย